สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาดูลูกอ้นที่ผมเพาะขยายพันธุ์ไว้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ลูกอ้นนะครับ นี่นะครับ ยังไม่ลืมตานะครับ คอกนี้มีทั้งหมด 6 ตัวนะครับ นี่นะครับ กำลังจะมืนตานะครับ นี่นะครับ ลูกอ้นนะครับ ดูครับ ท้องสาวท้องแรกนะครับ ท้องนี้นะครับ นี่นะครับ พิกัดอยู่ที่อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ คู่ละ 5,000 บาทนะครับ สนใจก็ทักถามสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทร 086 นะครับ 539 4503 นะครับ บวก ID ไลน์นะครับ ย้ำนะครับ พ่อแม่เป็นอ้นใหญ่นะครับ 4 โลบวกขึ้นไปนะครับ รับประกันว่าเป็นอ้นใหญ่ 100% นะครับ นี่นะครับ คู่ละ 5,000 บาทนะครับ นี่นะครับ ท้องแรกได้ 6 ตัวนะครับ จะส่งได้ตอนอายุ 35-40 วันนะครับ นี่นะครับ อันนี้แยกเพศเสร็จแล้วนะครับ ตัวเมีย 5 ตัวผู้ 1 นะครับ นี่นะครับ เขาจะอุ้มลูกเขาไปรวมกันไว้นะครับ ดูครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อาหารหลักๆก็มีอ้อยนะครับ คือขาดไม่ได้ก็คืออ้อยแล้วก็ไผ่นะครับ มีข้าวโพดแห้ง ข้าวโพดสด กินได้หมดนะครับ นี่นะครับ ข้างๆก็จะเป็นเสียงอ้นใหญ่ร้องเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ อัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามทางช่อง YouTube ดูนะครับ นี่นะครับ ผมมีทั้งหมด 19 ตัวนะครับ ที่เลี้ยงไว้ตอนนี้นะครับ จับเล่นได้ อุ้มเล่นได้ทุกตัวนะครับ นี่นะครับ เขาจะแอบส่องอยู่อย่างนี้นะครับ หนูมานี่แล้วลูกเด้อ ร้องทำไม โอเค โอเค พ่อไม่กลัวแล้ว โอเคครับ ขอบคุณครับที่ดูจนจบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ